อาจจะ
เนี่ยปสก็มีนะ
ก็มันจะ
ติดกันเป็น
กับหน้าฝนด้วย การแพ็กอาจจะไม่ดีพอเท่าไหร่
ถ่ายไว้หน่อย
ถุงละ200 เม็ดแล้วก็แถม
แก้วมันออกมา
สีเขียวมา2 เม็ด
มันเห็นมาส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยเนาะไม่ใช่ไซส์นี้
ไอ้เขียวครับ100 100เขียว1ครับ ครับ100เขียว1 200เขียว2
แสดงว่ามีตัวคุมอยู่ทั้ง
ไม่มีครับเที่ยวนี้ครับเราแถมไป5 โล
จะได้ พวกผล
ตอนนี้ไอ้นะ
ครับ
เอาเงินที่ไหนสิ
บวกเหล้าขาวไปก็ไม่รู้จักพ่อแม่แล้วทีนี้ เรียกตำรวจมา
ตำรวจ
ใช่มาแล้วจะถามอะไร
เดี๋ยวนี้เสริม
เสริม
กินเข้าไปแล้วดิ้นเลย
เสร็จหมดแล้วเนี่ยพี่ชายผม
ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ อำเภอปากคาดแห่งนี้นะครับ ซึ่งได้ผู้ต้องหา2 ราย อันนี้ก็สังเกตนิดนึงว่าเป็น มีภูมิลำเนาอยู่ นะครับซึ่งทุกภาคส่วน หลังจากนี้เราก็จะดำเนินการเข้มงวด จะต้องพยายามที่จะจับกุมยาเสพติดให้ได้ที่แนวชายแดน ไม่ให้ยาเสพติดทั้งหลายเหล่านี้หลุดเข้าไปตอนในของประเทศชาตินะครับซึ่งจะเป็นผลเสียต่อเยาวชนของชาติ ครับวันนี้เดี๋ยวผมในรายละเอียดการจับกุมนะจะขอให้ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 22 ซึ่งเป็น ผู้จับกุมหลักในครั้งนี้ชี้แจงในรายละเอียดครับเชิญ
ครับเรียนเสพติดล็อตนี้นะครับเป็นการขยายผลมาจากเมื่อ3 เดือนก่อนนะครับมีการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญก็คือ 400,000 เม็ดพร้อมผู้ต้องหาที่พยายามขับรถแหกด่านเจ้าหน้าที่ทหารนะครับบริเวณพื้นที่ช่วงเส้นทางรองปากคาดนะครับไปถึงถนนเส้นหลัก ปากคาดบึงกาฬนะครับเราสามารถตามจับกุมผู้ต้องหามาได้นะครับพร้อมรถยนต์นะครับแล้วก็ยาเสพติด 400,000 เม็ดนะครับเราก็ขยายผลมา หลังจากนั้นเราก็สืบทราบจากแหล่งข่าวนะครับที่เป็นตัวเชื่อมประสานว่าจะมีการขนยาล็อตใหญ่นะครับ1 ล้านเม็ดขึ้นไปในพื้นที่นะครับในรีสอร์ทจากนั้นได้ออกจากรีสอร์ทไปประมาณ3 ทุ่มนะครับกลับเข้ามาตี 2นะครับ บริเวณที่ขับไปเนี่ยคือเป็นบริเวณบ้านริมน้ำนะครับมีประตูรั้วรอบขอบชิดนะครับคาดว่าจะเป็นการเอายาขึ้นนะครับเราก็ซุ่มอยู่บริเวณนั้นโดยไม่ได้เข้าไปตรวจค้นนะครับผู้ต้องหาไม่ทำการหนีไม่หรือต่อสู้ขับรถชนเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดนะครับจอดรถให้จับกลุ่มนะครับจากนั้นจับกลุ่มเนี่ยขั้นต้นเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าท้ายรถมียาเราเปิดท้ายรถเราก็เจอนะครับเป็นยา3 กระสอบนะครับจำนวนยังไม่ได้นับนะครับก็เขาบอกว่าประมาณล้านกว่านะครับ เราก็ขอบคุณครับ